เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเหล่า hunter ทั้งหลายแหล่ที่กำลังรอเล่นเกม Solo Leveling Arise กันอยู่นะครับผมในวันที่ 19 นี้เนี่ยเขาจะประกาศแล้วนะครับว่าตัวเกมเนี่ยจะเปิดในช่วงเวลาไหนบ้าง แล้วก็จะเปิดเผยในส่วนของข้อมูลอะไรที่สำคัญเนี่ยมาให้เราได้รับรู้กันด้วยนะครับแต่หลายคนเนี่ยก็อาจยังคงสงสัยนะว่ามันมีอะไรที่เพิ่มเติมจากในเรื่องของเนื้อหาที่เขาปล่อยคลิปออกมาบ้างในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำในส่วนของการคาดการณ์แล้วกันนะครับว่ามันจะมีอะไรที่น่าสนใจเนี่ยออกมาให้เราได้รับชมกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมบ้างก่อนไปชมคลิปนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำ Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือ Solo Leveling Arise กับทาง Easycard เนี่ยอย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะ อย่างแรกเลยนะครับที่ตัวเกมเนี่ยน่าจะเปิดเผยออกมาก็คือการที่เราเนี่ยได้เล่นเป็นตัวซงจินอูตั้งแต่แรกเลยนะครับก็คือเป็น main character เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีบอกในส่วนของตัว Website นะครับของ Solo Leveling Arise เนี่ยเขาจะบอกอยู่ใน feature นะว่าเราเนี่ยจะเล่นเป็นตัวซงจินอูตั้งแต่แรกเลยนะครับแต่ว่าซงจินอูในร่างนี้เนี่ยคงจะเป็นในร่างระดับ rank E นะครับที่ไม่ค่อยมีอะไรมาก ไม่มีแม้กระทั่งร่างเงา ไม่มีแม้กระทั่งอาวุธสุดแกร่งอะไรเลยนะครับเพียงแต่ว่ามีแค่อาวุธสุดกากของมวลมนุษยชาติเท่านั้นนะครับผมที่เราจะสามารถเล่นไปได้ก่อน จากนั้นเนี่ยมันก็จะใช้ในส่วนของพวกระบบ Level Up นะครับผมที่เราเนี่ยสามารถอัพขึ้นไปเรื่อยๆได้ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะเพิ่มในเรื่องของการอัพ rank ตัวพระเอกด้วยนะครับก็คือซงจินอูนั่นแหละไปจนถึง rank C rank B rank A แล้วก็ไปถึง rank S ตอนนี้ที่โผล่ออกมาเนี่ยมีแค่ 3 ร่างเท่านั้นนะครับที่เราเห็นนะก็คือจะเลื่อนระดับไปตั้งแต่ rank E ไป rank C แล้วก็ขึ้น rank S เลย ผมไม่รู้ว่าการอัพขั้นตรงนี้เนี่ยมันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านี้หรือเปล่านะครับยังไม่ทราบตรงนี้นะและไม่ต้องห่วงครับว่าใครหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยซงจินอูเนี่ยอาจจะต้องเปิดกาชาหรือเปล่าที่จริงคือน่าจะไม่นะครับเราแค่อัพในส่วนของเลเวลให้มันโหดขึ้นเพื่อที่จะขึ้นไปอยู่ในระดับที่ top เท่านั้นเอง แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดนะครับต่อจากนั้นเนี่ยก็คือระบบของการใช้ตัว Hunter ในส่วนของตัวเกมเนี่ยเข้าไปช่วยด้วยนะครับเราก็จะมีเพื่อนร่วมทีมไปนะที่ไม่ใช่ตัวเพื่อนที่อยู่ในเกมนะครับผมเป็นตัว Hunter ที่เราเปิดกาชาได้หรือว่าสุ่มได้อะไรก็ตามแต่นะครับจะเข้าไปอยู่ในทีมด้วยแต่เราสามารถหยิบเอามาใช้ได้เนี่ยแค่บาง skill เท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าก่อนที่เราจะลง dungeon สัก dungeon หนึ่งอย่างนี้เราก็สามารถที่จะเอาตัวละครตัวนั้นเนี่ยไปเล่นแทนซงจิอูที่เราเคยเล่นตั้งแต่แรกได้นะครับเพื่อที่จะ test damage หรือว่าเช็คเรื่องของ skill อะไรที่มันน่าสนใจบ้างเนี่ยได้หมดเลย แล้วก็เรื่องของตัวละคร hunter เนี่ยครับมันก็มีหลายตัวซึ่งผมก็ทำคลิปไว้เยอะมากเหมือนกันนะครับลองย้อนกลับไปดูได้นะแต่ละตัวนี่คือระดับฝีมือพระกาฬทั้งนั้นเลยนะครับมีแต่โหดนะใครที่ชื่นชอบตัวละครตัวไหนเนี่ยก็สามารถหยิบจับตัวละครตัวนั้นเนี่ยเอามาใช้งานได้นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอัพเลเวลตัวพระเอกเนี่ยไปอยู่ในระดับที่พอรับได้แล้วเนี่ยจะสามารถสร้างตัวทหารเงาขึ้นมาได้นะครับผมก็คือพวกนักรบเงาต่างๆที่ตัวพระเอกเนี่ยสามารถเอามาใช้ได้ด้วยการใช้คำสั่งไม่กี่อย่างเท่านั้นเองอันนี้ก็เป็นตัว feature ที่ออกมาน่าสนใจมากๆเลยต้องเจาะลึกไปอีกนะครับในวันที่ 19 นะว่าเขาจะพูดอะไรเกี่ยวกับตรงนี้บ้างหรือเปล่า อาจจะเป็นช่วงที่เราแบบอัพ rank ไปถึง rank S แล้วสามารถใช้ทหารเงาได้อย่างเงี้ยเวลาเราฆ่าศัตรูได้อาจจะอัปเกรดทหารเงา มีทหารเงาแบบเป็น10 10ตัวเลยก็ได้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะไล่ไปถึงระดับไหนนะอาจจะมีทหารเงาอยู่แค่เป็นตัวหมีเป็นตัวอีกริสอะไรพวกนี้ครับที่เราเนี่ยจะเอาของไปอัพตัวพวกทหารเงาพวกนี้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าการปรับใช้งานด้วยนะครับผมมันจะมีตัว interface อันนึงนะครับที่จะให้เราเนี่ยเห็นว่าทหารเงาเนี่ยสามารถเรียกใช้ได้มันมีระยะเวลา cooldown เท่าไหร่นะครับผมอันนี้นี่ผมไม่รู้ว่าเราสามารถเปลี่ยนการใช้งานเงาไปให้ตัวละครตัวไหนได้บ้างนะครับผมที่พระเอกไปฆ่าแล้วก็ปรับเปลี่ยนให้เป็นนักรบเงานะครับอันนี้ก็ต้องรอดูว่ามีอะไรเพิ่มจากตรงนี้หรือเปล่านะแล้วก็อีกระบบหนึ่งนะครับก็คือพวกระบบ gate หรือว่าบอส raid นั่นเองไม่ว่าจะเป็น dungeon ต่างๆหรือว่าพวกบอสอะไรพวกเนี้ยก็จะอิงตามตัวมังวาเลยนะครับผมเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เล่นกันอย่างง่ายขึ้นแต่ตรงนี้เนี่ยเสียดายอย่างหนึ่งคือเพื่อนเนี่ยไม่สามารถเข้ามาร่วมแจมได้นะครับเราจะต้องตีบอสด้วยตัวของเราเองนะครับผมบอสเนี่ยมันก็จะมีหลอดเลือดบอกนะว่าหลอดเลือดของบอสเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่บ้างมีกี่หลอดอะไรเงี้ยความยากความง่ายก็ขึ้นอยู่กับเลเวลด้วยส่วนหนึ่งนะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการหาของในการเอาไปอัพตัวละครต่างๆนั่นแหละครับเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการดันพลังได้มากขึ้นถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชื่นชอบในเรื่องของการตีบอสอยู่แล้วแล้วก็เป็นพวกโซโล่อยู่แล้วนะครับเพราะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นโซโล่นะครับเราก็น่าจะเล่นซิงเกิลกันเยอะมากพอสมควรเหมือนกันแต่ระบบเพื่อนก็น่าจะมีให้อยู่นะครับรวมไปถึงการแข่งขันในส่วนของการ PVP ด้วยอันนี้ก็ต้องรอติดตามวันที่ 19 อีกทีหนึ่งถ้าเขาประกาศมาว่ามี PVP นะเราสามารถดันพลังเพื่อที่จะไปสู้คนอื่นเขาได้เนี่ยถือว่าแจ่มแมวเลยนะครับเพราะว่าระบบการต่อสู้เนี่ยก็น่าจะสามารถทำให้มีในส่วนของ PVP ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอติดตามดูนะว่าวันที่ 19 เนี่ยจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เรามากกว่านี้หรือเปล่านะครับและก็ยังมีในส่วนของเรื่องระบบ gameplay ด้วยนะครับที่หลายคนเนี่ยอาจจะยังพลาดไปในส่วนของตอนที่เขาเปิดให้ทดสอบตอนนู้นนะครับผมที่ทาง Netmarble เนี่ยให้ทดสอบเกมไปนะมีบางท่านเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้รู้ในส่วนของ gameplay ตรงนี้ด้วยนะครับเขาก็อาจจะเอาแอบมาปล่อยอยู่นิดนึงรวมไปถึงเรื่องของระบบ skill ต่างๆด้วยนะครับ skill เนี่ยมันมีหลาย skill มากๆเลยนะให้เราได้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก skill ต่อสู้ skill ป้องกันเนี่ยมีให้หมดเลยนะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเอาไปใช้ควบคู่กันกับตัวอุปกรณ์หรือว่าพวกอาวุธเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะแล้วก็ในส่วนของการโจมตีบอสอะไรพวกนี้เรื่องการ parry เรื่องการเคาน์เตอร์เนี่ยทางตัวเกมน่าจะมีให้เราได้เล่นกันมากขึ้นกว่านั้นนะครับผมแต่ว่า gameplay นี่ก็อารมณ์คล้ายๆกับออกแนว Dark Souls อยู่นิดนึงนะมีการหลบ skill บอสมีการโจมตีอะไรพวกนี้ถ้าใครที่แบบเป็นผู้เล่นสาย player ที่เน้นการ control หรือว่า movement ในการหลบที่มันเยอะมากขึ้นกว่านี้นะครับน่าจะถูกใจเกมแนวนี้เลยนะก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวเกมเนี่ยจะเอามาปรับใช้กันได้มากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนเรื่องของอาวุธเนี่ยผมเคยพูดไปตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับว่าความสามารถของมันเนี่ยมีอะไรบ้างนะ ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะมีเพิ่มมากกว่านี้หรือเปล่า แต่เท่าที่เห็นเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันก็คงจะเป็นพวกมีดสั้นหรือแม้กระทั่งพวกตัวดาบมากกว่านะครับแต่ยังไม่ค่อยได้เห็นพวกระยะไกลสักเท่าไหร่เดี๋ยวต้องรอติดตามดูในส่วนของตัวเกมต่อไปนะว่ามีทางคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่เขาลอง test ตัวอุปกรณ์ที่เป็นพวกปืนระยะไกลแล้วมันดูน่าเล่นมากกว่าพวกอาวุธระยะประชิดก็ลอง test ดูแล้วกันนะครับเพราะว่ารูปแบบของบอสเนี่ยหรือแม้กระทั่งพวก monster ที่เข้าไปลงในด่านเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของการโจมตีที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็น monster กลุ่มนะครับที่มาหลายๆตัวหรือแม้กระทั่งบอสเดี่ยวที่โจมตีไปวงกว้างอย่างเงี้ยครับให้เราแบบ dash หลบไปบ้างหรือว่าจะเข้าไปประชิดตัวเพื่อโจมตีซ้ำไปเลยโดยที่ทนต่อ damage ก็ได้อยู่เหมือนกันครับก็แล้วแต่เราจะจัดสรรเรื่องของ skill แล้วก็การเล่นนะโดยสรุปทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วนะครับผมเนื่องจากว่าตัวเกมเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นโหมดผู้เล่นคนเดียวแล้วเนี่ยอาจจะมีในส่วนของ PVP เสริมขึ้นมาอันนี้ก็อยู่ที่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะสนุกกับตรงนี้หรือเปล่านะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราจะเอาไปตีบอสเพื่ออัปเกรดพลังเอาไปต่อสู้กับพวกบอสในด่านต่างๆเนี่ยผมว่าเกมเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เรื่องกำหนดการเนี่ยก็ต้องรอวันที่ 19 เลยนะว่าเขาจะประกาศเมื่อไหร่นะครับในวันที่ 19 เนี่ยจะเป็นการเปิดอีเวนต์อีกทีนึงแล้วก็ต้องรอลุ้นดูนะครับว่าเขาเนี่ยจะบอกวันเปิดตอนนั้นเลยไหมแต่ดูจากทรงแล้วคงจะเป็นช่วงนั้นแหละครับเดี๋ยวพอถึงเมษาปุ๊บเนี่ยเราก็น่าจะได้เล่นกันแล้วนะครับหรือเผลอๆเนี่ยอาจจะเป็นสิ้นเดือนนี้ก็เป็นไปได้นะก็ต้องรอติดตามดูนะครับว่าจะเร็วกว่านี้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าเกมมันเปิดมาแล้วนะครับคุณผู้ชมเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะไปดูไลฟ์หรือว่าอะไรที่ไหนเนี่ยก็แวะมาดูที่ช่องผมได้เลยนะครับผมน่าจะไลฟ์ตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดเลยนะใครที่สนใจข้อมูลดีๆหรือว่าอยากจะเล่นไปพร้อมๆกันเนี่ยก็อย่าลืมแวะมาด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ